ถ้ามีโอกาสแบบว่าเดี๋ยวเจอเกลก็แบบเดี๋ยวจะไปเล่นด้วยเยอะๆตุ๊กตาจำนวนมากบอกพีพีไม่ได้อยู่ในเกณฑ์นี้ เพราะเรามาคนละ gen กันพี่เจฟ ไม่แข่งละกันเรื่องความรักบอกเลยว่าเดี๋ยวจะได้เห็นดีกันฝากไว้ก่อนเถอะพี่เจฟ
ล่าสุดเจฟดูสัมภาษณ์หรือยัง
เจฟ
ได้ดูยัง
ดูแล้วดูแล้วน้องอาบิเกล
เป็นยังไงบ้าง ใช่
บอกพีพีไม่ได้อยู่ในเกณฑ์นี้ เพราะเรามาคนละ gen กันพี่เจฟ
เขาบอกว่าอย่ามาสัมภาษณ์พีพีนะไม่เขาไม่อยากตอบความยาวสาวความยืดแล้ว
พีก็ไม่ขอต่อความยาวสาวความยืดเหมือนกัน ฝากไว้ก่อนเถอะ
แล้วสรุปเราอยู่ในแถวไหม
เราไม่อยู่ เราไม่อยู่
พอฟังแล้วเรารู้สึกยังไงเราอยากจะไปแข่งกับเขาต่อไหม
เราไม่แข่งหรอกค่ะความรักมันเป็นเรื่องแบบ ใช่ที่มันบังคับไม่ได้รักมันจะเกิดก็ต้องเกิด
จะเอา MV ไปให้เกลดูอีกรอบไหม
กะคิดอยู่ ใครครับ
กินน้ำพักผ่อน
กินน้ำพักผ่อนเยอะแปลว่าอะไรอ่ะ
พักผ่อน
อ๋อไปกินน้ำพักผ่อนเยอะๆ ถ้าพี่เจฟอยู่ดูอยู่ <laughs> ช็อตด้วย
ไม่แล้วเราเห็นคลิปไหมที่แบบเกลลองเรียกหาเจฟอะไรเงี้ย
เห็นครับเห็นครับ
เออ
ก็ติดตามมาบีเกลอยู่เป็นแฟนคลับเหมือนกันครับผมดูคลิปหลายๆคลิปอะไรอย่างเงี้ยน้องน่ารักมากแล้วก็น้องจะแบบกระโดดกระโดดกระโดด อาบิเกลเดี๋ยวจะไปเต้นเป็นเพื่อน
อ่ะพี่อยากฝากอะไรไปถึงเจฟบ้าง
ก็ ไม่แข่งละกันเรื่องความรักเรื่องนี้แบบพี่บอกเลยว่า เดี๋ยวก็ได้แบบเดี๋ยวจะได้เห็นดีกัน ก็มี ไม่น้อยใจครับไม่น้อยใจก็ถ้ามีโอกาสแบบว่าเดี๋ยวเจอเกลก็แบบเดี๋ยวจะไปเล่นด้วยเยอะๆตุ๊กตาจำนวนมาก ครับผม น้องไม่เพลงตุ๊กแกแล้วเหรอ น้องปล่อยซิงเกิลเหรอฮะอ๋อเขาชอบฟังเพลงตุ๊กแก ได้เลยเดี๋ยวจะไปฟังเพลงตุ๊กแกแล้วเต้นด้วย ได้ครับ